และความสวยงามของความต้องมีกัน เป็นประชารัฐ ภายในพระทัยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทุกมวล ขอให้รักสมัคคี ไปให้รักสงบ ใจที่ลงไปจาก เอกราชการไปให้ไว้ทุกที Dutiyampi bhante,
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
اللهم افتح علينا.
اللهم افتح علينا.
بفتحك.
بفتحك.
وانشر علينا.
وانشر علينا.
من خزائن.
من خزائن.
برحمتك.
برحمتك.
يا أرحم الراحمين.
يا أرحم الراحمين.
ด้วยนามของอัลลอฮ์
ด้วยนามของอัลลอฮ์
ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ
ผู้ทรงเมตตาปราณีเสมอ
โอ้อัลลอฮ์
โอ้อัลลอฮ์
ได้ทรงโปรดความรู้ของท่าน
ได้ทรงโปรดความรู้ของท่าน
ให้แก่เรา
ให้แก่เรา
และได้ทรงแผ่ความรู้
และได้ทรงแผ่กระจายความรู้
ความเมตตา
ความเมตตา
ของท่าน
ของท่าน
ให้แก่เราด้วยเถิด
ให้แก่เราด้วยเถิด
โอ้ผู้ทรงเมตตา
โอ้ผู้ทรงเมตตา
กรุณา
กรุณา
ปราณีเสมอ
ปราณีเสมอ ผู้ที่นับถือศาสนาพุทธจงสวดมนต์พนมมือ
Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. กราบ ลงนี่
นะโมสามคำปฏิญาณตนเราคนไทยจะกตัญญูรู้คุณชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เรานักเรียนจะต้องประพฤติตนให้อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน มีความซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่น เรานักเรียนจะต้องไม่กระทำตนให้เป็นที่เดือดร้อนแก่ตนเองและผู้อื่น คุณลักษณะอันพึงประสงค์8ประการ 1. รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
หนึ่งรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
2. มีความซื่อสัตย์สุจริต
สองมีความซื่อสัตย์สุจริต
3. มีระเบียบวินัย
สามมีระเบียบวินัย
4. ใฝ่การเรียนรู้
สี่ใฝ่การเรียนรู้
5. อยู่อย่างพอเพียง
ห้าอยู่อย่างพอเพียง
6. มุ่งมั่นในการทำงาน
หกมุ่งมั่นในการ
7. รักความเป็นไทย
เจ็ดรักความเป็นไทย
8. มีจิตใจสาธารณะ
แปดมีจิตใจสาธารณะ
ทั้งหมดนั่ง